281 ที่เห็นลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกไปเป็นขบวน 281 ค่ะ กรุงเทพกบินทร์บุรี ได้ฮิตาชิด้วยวันนี้ ออกจากสถานีกรุงเทพราว 8 โมง 1 ถึง 2 นาทีค่ะ เพราะว่ามาถึงตรงนี้ก็ 8 โมง 5 นาที รู้งี้ เดินไปดักดีกว่า เมื่อกี้ก็เอะใจอยู่ว่า 281 ชะลอ ว่า 372 จะต้องมาแน่ๆ วันนี้น้าออกขอบทางเลย ออกเลนนอกเลย เข้าย่านไปแล้วค่ะ คงตามน้าไม่ทัน เดี๋ยวตอนเที่ยงจะเข้ามาอีกที เห็นแต่หาง มาดูค่ะว่าปู่กำลังทำขบวนไหน ตอนนี้เข้ามาในชานชาลาที่ 8 ไม่พลาดเป็นขบวนธรรมดาที่ 233 กรุงเทพสุรินทร์ และปู่ที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนวันนี้ก็ GK 4010 เจ้าตำนาน ตอนนี้เขามามีชาวต่างชาติด้วย คนที่ชื่นชอบในรถไฟไทยจริงๆค่ะ ทุกคนดูแต่ละคนเขามีกล้องส่วนตัว เขามีโมเมนต์ เขามีไอเดีย คือเขาคลั่งไคล้มาก ที่จะมาถ่ายรถไฟไทย และตอนนี้ที่หน้าโรงรถจักรก็มีอัลสตอมคันหนึ่ง มาดูว่าเป็น 4110 หรือไม่ เพราะดูจากหน้าตาน้าแล้วไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นหมายเลขอะไร น่าจะเข้ามาทำขบวนธรรมดาที่ 233 4218 วันนี้น่าจะทำขบวนธรรมดาค่ะ ไปฉะเชิงเทรา ตอนแรกนึกว่าจะ 233 น่าจะไปฉะเชิงเทรา 10 โมง ราว 10 โมงครึ่ง หน้าโรงรถจักร GK 4016 ค่ะ เมื่อวานเสียดายมาก เข้ามาไม่ทัน ปู่ทำขบวนพิเศษสินค้าที่ 986 เข้ามาในสถานีกรุงเทพ เดี๋ยวมารอลุ้นว่าวันไหนปู่จะได้ทำสับเปลี่ยน ชานชาลาที่ 9 ที่ 10 ก็ พร้อมค่ะ ชานชาลาที่ 9 ก็จะเป็นขบวนธรรมดาไปฉะเชิงเทราในชานชาลาที่ 10 ก็จะเป็น 985 ไม่รู้ว่าจะเป็นปู่ GK4016 หรือไม่ บริเวณโรงรถจักรสถานีกรุงเทพค่ะ โอ้นานมากไม่ได้เจอ 4016 ปกติจะไม่ได้อยู่ในย่านกรุงเทพ เมื่อวานปู่ทำขบวนพิเศษสินค้าเข้ามา ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นดีเซลรางค่ะเป็นขบวน 356 เมื่อเช้าที่เข้ามา3 นาทีค่ะ ขบวนรถชานเมือง 367 กรุงเทพฉะเชิงเทราจะออกจากสถานีกรุงเทพวันนี้ได้เจ้าตำนานด้วยอันสตอม 4218 หลายคนก็จะจดจำ ในฉายาตำนานแม่น้ำยม เพราะเกิดอุบัติเหตุที่ แม่น้ำยม แต่ก็กลับมาค่ะ นะก็ยังทำขบวนได้ปกติ โอ้ ลั่นเลยค่ะ อันสตอม 4218 ขบวนธรรมดาชานเมืองที่ 367 กรุงเทพฉะเชิงเทรา ใช้เวลาไม่ถึง2 ชั่วโมง ก็จะถึงฉะเชิงเทราแล้ว รถไฟสายตะวันออกจะออกจากสถานีกรุงเทพเยอะค่ะทั้งรถดีเซลรางและก็เป็นรถจักร มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ช่วงนี้อากาศร้อนๆถ้าใครที่นั่งรถไฟขบวนธรรมดาก็ มีน้ำสำรองไว้ติดตัวก็ดีค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ